อุปกรณ์ FA ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นมีสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ หรือมีการสั่นสะเทือนในบริเวณใกล้เคียง อุปกรณ์เหล่านี้ได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการผลิตสินค้าที่แหล่งผลิตต่างๆ อย่างไรก็ตาม อุปกรณ์ FA เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีความละเอียดสูง จึงอาจเกิดความผิดพลาดเฉียบพลันขึ้นได้ทุกเมื่อ GOT ติดอยู่ที่แผงควบคุม ได้รับผลกระทบของความกดดันจากภายนอกได้ง่าย ความล่าช้าที่เกิดจากการเสียหายของอุปกรณ์ อาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อผลผลิต ความล้มเหลวจะต้องได้รับการแก้ไขให้กลับสู่สภาพเดิม ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อุปกรณ์ไม่ทำงานอันเนื่องจากความล้มเหลวนั้นเรียกว่า ดาวน์ไทม์ ในบทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติเพื่อรักษาให้ GOT ทำงานอย่างถูกต้อง การดูแล GOT ขั้นพื้นฐานมี 3 ข้อหลัก 1. สำรองข้อมูล 2. เช็คข้อมูล อะลาร์ม 3. เช็คแบตเตอรี่ เราจะอธิบายทั้ง 3 หัวข้อนี้ในส่วนถัดๆไป